สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป ส่องไลน์อัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าตัวของฮาแลนด์ร่วมทัพ มีการรายงานว่าแมนยูเนี่ยมีความมั่นใจว่าจะสามารถชนะสำหรับการแข่งขันเพื่อคว้าตัวฮาแลนด์กองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ที่ตอนนี้ยิงได้ทั้งหมด สี่สิบเก้า ประตูขณะเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็ยังตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และก็เชลซี อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมเต็งหนึ่งในการได้ตัวของเขามาร่วมทีมได้รับความช่วยเหลือจากอดีตผู้จัดการทีมโมเดอร์ของฮาแลนด์ที่ดูแลเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทำให้โซชานะครับมีตัวเลือกมากมายในแดนหน้าหากเพื่อนร่วมทีมชาตินอร์เวย์ของเขาเนี่ยย้ายมาร่วมทัพจริงซึ่งทำให้โซชานั้นได้กองหน้าที่สมบูรณ์แบบและก็ที่ปรารถนาที่จะเปลี่ยนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลับมารับชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง ตามที่สื่อของเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ Sportmo ได้มีการคาดเดา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากได้ฮาแลนด์มาเสริมทัพจริงน่าจะมีไลน์อัพหลังนี้ โซชาน่าจะใช้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในการจัดการแข่งขันส่วนใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้และก็นั่นคือเป็นระบบที่ฮาแลนด์เนี่ยลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ดังนั้นเนี่ยแทบไม่ต้องปรับเปลี่ยนแผนการเล่นใดๆและในแดนกลางนั้นก็จะมีบรูโน่ เฟร์นันเดสบัญชาอยู่ลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก ส่วนมาคัส เรดฟอร์ดนะครับอาจจะได้รับลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าฝั่งซ้ายของฮาแลนด์ในขณะที่อามัดดิเยโลนั้นน่าจะลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาการเริ่มต้นของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อาจจะไม่มีชื่อของผู้เล่นที่มีชื่อว่าอองโตนี่ มัชชิยันอยู่ในทีมก็เป็นได้ โซชามีตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางตัวรับเช่นปอล บ็อกบา สกอตต์ แม็กโทมิเน่ เฟร็ด เนมันยา มาติสรวมถึงดิเคนไลส์มิดฟิลด์ดาวโจนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มีข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับในแผงแบ็กโฟร์ก็คงยังมีวิกตอร์ นีเลิฟยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงต้องรอลุ้นว่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันหรือดาวิดดีคีอาที่สโมสรจะไว้วางใจใครมากกว่ากันแต่ในการคาดเดาของไลน์อัพณขณะนี้ก็น่าจะให้เดคีอานั้นยืนหนึ่งเอาไว้ก่อน เมสันกรีนวูดถอนตัวออกมาจากทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บตามรายงานข่าวของแมนเชสเตอร์นิว ดาวยิงวัย สิบเก้า ปีรายนี้เพิ่งกลับมายิงประตูได้อีกครั้งในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ไป สามประตูต่อหนึ่ง ในศึกเอฟเอคัพรอบควอเตอร์ไฟนอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวนั้นจะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมยังไลออนในการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งยุโรปรุ่นเล็กในช่วงปลายเดือนนี้ทีมของเอนริสบูธรอยจะมีคิวออกเดินทางไปที่สโลวีเนียในตอนเย็นวันอังคารเพื่อ ลงเล่นในรอบคัดเลือกสามนัดในระหว่างวันพฤหัสบดีจนถึงวันพุธหน้าโดยล่าสุดนะครับทีมชาติอังกฤษชุดเล็กเนี่ยจัดการเรียกทอสคาเวลกองหน้าจากนอริชซิตี้เข้ามาแทนที่แล้ว ทีมแพทย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะทำการประเมินอาการของกรีนวูดอีกครั้งว่าเขาจะสามารถลงเล่นเกมที่พบกับไบรตันในวันที่ ห้า เมษายนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือไม่ กองหน้าวัย สิบเก้า ปีรายนี้กลายเป็นนักเตะในแนวรุกรายล่าสุดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บโดยก่อนหน้านี้ก็จะมีรายชื่อของออโตนี่มาชิยาน อีดิสันคาวานี่ แล้วก็มาคาเรฟอร์ด ซึ่งรายหลังสุดเนี่ยต้องเช็คอาการก่อนลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษในวันพฤหัสบดีนี้ สำหรับข่าวต่อมาลุคชอออกมาชื่นชมการคุมทีมของโซชาที่ทำให้เขากลับมาโชว์ฟอร์มและก็มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งตามรายงานจากสกายสปอร์ตฟูลแบ็กชาวผู้ดีนะครับยอมรับว่าเขาเติบโตขึ้นและก็พัฒนาฝีเท้ามามากมายภายใต้การช่วยเหลือและการบริหารการจัดการของกุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้โดยเจ้าตัวได้อธิบายเรื่องนี้ว่าการบริหารจัดการคนของเขานั้นเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยวิธีการที่เขาควบคุมตนเองในการพูดคุยกับนักเตะมันสามารถดึงเอาศักยภาพของผู้เล่นเหล่านั้นออกมาได้คุณสามารถมองเห็นได้เขาสามารถรับมือสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบกับสิ่งที่เราต้องการโดยเฉพาะกับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งนี้ เขาเอาความกดดันของลูกทีมแล้วก็แบกรับเอาไว้ทั้งหมดบางทีมันอาจจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่แต่เราเองเนี่ยคนที่ลงในสนามและเราจำเป็นจะต้องช่วยแชร์สิ่งเหล่านั้นอย่างแฟร์ๆด้วย สำหรับตัวผมแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนหน้านี้โซชาจะเข้ามาทำทีมมันมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเขายกระดับผมขึ้นไปอีกขั้นนี่คือสิ่งที่ลุคชอได้กล่าว สำหรับข่าวต่อมาริโอ เฟอร์ดินานด์ออกโรงโจ๊กเพื่อนเก่าอย่างโซชานะครับที่ไม่ส่งผู้เล่นชุดแข็งแกร่งที่สุดลงเล่นในเกมเอครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว แมนยูบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับในศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรอบควอเตอร์ไฟนอลโดยไม่มีชื่อของลุคชอ แล้วก็บรูโน่เฟร์นันเดสสองคีย์แมนคนสำคัญทำให้พวกเขานะครับต้องพ่ายแพ้กับเจ้าบ้านไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งตกรอบไปอย่างน่าเสียดายโซชาเนี่ยควรจะจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามเนื่องจากคุณเป็นเกมสุดท้ายก่อนปิดเบรกให้กับทีมชาติในขณะเดียวกันนะครับก็ได้แสดงถึงความกังวลถึงเรื่องที่พึ่งพาบรูโน่เฟร์นันเดสมากจนเกินไปด้วยมันเป็นสุดสัปดาห์ที่แย่มากๆผมพูดตรงๆนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกรอบเรียบร้อยเลสเตอร์นั้นก็เป็นทีมที่ดีกว่าโซชาถ้าพูดกันแบบตรงๆไม่มีการปลุกเร้าทีมและมันอาจจะมีคำถามตามมาเขาควรพักนักเตะบางคนในขณะที่โปรแกรมทีมชาติกำลังจะมาถึงหรือพวกเขาควรที่จะลงเล่นหรือจากนั้นก็ปล่อยให้ได้พักอย่างเต็มที่ในวันอาทิตย์ต่อมา มันแสดงให้เห็นว่าเราพึ่งพาแต่บรูโน่เฟร์นันเดสมาขนาดไหนมันเป็นเรื่องที่สำคัญพอไม่มีเขาเนี่ยทีมก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เลยนี่คือสิ่งที่ริโอฟุตยานได้กล่าวไป สำหรับข่าวต่อมา รุดฟานิโตรอยนะครับออกมาให้คำแนะนำแก่รุ่นน้องอย่างอองโตนีมาซิยานว่ามีอะไรควรทำให้ในฐานะสไตรเกอร์หมายเลขเก้าของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การได้รับมอบหมายให้เป็นสไตรเกอร์หมายเลขเก้าของสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งมหาศาลสุดๆสำหรับนักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งเลยนะพี่มาได้กล่าวกับสื่อดังของอังกฤษ ในปีแรกเนี่ยคุณย้ายมาใหม่ๆมันมีอะไรที่ให้กังวลมากนักหรอก ทั้งเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชแฟนบอลรวมถึงกูรูผู้สื่อข่าวทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาสดใสกับบรรยากาศที่เป็นด้านบวกตลอดเวลาแต่หลังจากผ่านไป สองถึงสาม ฤดูกาลเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันเริ่มหายไปแตกต่างจากวันแรกโดยสิ้นเชิงคุณจะเริ่มรู้ตัวเองว่าคุณกำลังแบกภาระความรับผิดชอบอันหนักอึ้งอยู่บนบ่าของคุณในทุกๆเกมของการแข่งขันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องกดดันมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่กองหน้าของสโมสรใหญ่ๆทั่วโลกต้องแบกรับเอาไว้ให้ได้ความคาดหวังของผู้คนโยนใส่คุณจะสูงขึ้นเรื่อยๆและเมื่อไหร่นะครับที่คุณเริ่มยิงประตูไม่ได้นั่นแหละคือปัญหาใหญ่คำถามคืออองโตนีมาชิยานเนี่ยจะสามารถก้าวผ่านความโหดร้ายนี้ไปได้หรือเปล่าเพื่ออนาคตอันยิ่งใหญ่ในฐานะของแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ